เอาละครับสำหรับเพื่อนๆชาว Call of Duty Mobile นะครับ ที่เข้าไปเล่นแล้วก็ตัวเกมเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เราอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าเป็นภาษาอื่นๆเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายๆ แต่ก่อนจะเข้าไปดูยังไงก็รบกวน Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะ อ่าเมื่อเราเข้ามาที่หน้าล็อบบี้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มฟันเฟืองนะ ตั้งค่าเนี่ยมันจะอยู่มุมขวามือตรงนี้กดลงไปได้เลย จากนั้นในส่วนตรงนี้แถบเมนูทางด้านซ้ายมือเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลย ให้ไปที่เมนู Language ตรงนี้นะครับ นับจากข้างล่างนะ เป็นเมนูที่สาม ให้เรากดเข้าไปได้เลย และตรงนี้ก็คือภาษาที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีภาษาไทย ภาษาอินโด ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ตรงนี้เราต้องการจะเปลี่ยนภาษาไหน เราก็กดไปที่ภาษานั้น ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูก็จะจิ้มลงไปเลย ชึบ แล้วตรงนี้เราก็กดโอเคไปได้เลย และตัวเกมเขาจะรีรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็รอสักครู่หนึ่ง บางทีอาจจะมีดาวน์โหลดแพ็คภาษาด้วยนะครับ ก็รอจนกว่าเขาจะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ และเมื่อกลับมาเข้าที่หน้าล็อบบี้นะครับ ลองสังเกตดูนะภาษาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนี่แบบนี้ อ่ารวมทั้งในเมนูตั้งค่านะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยเลย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม